คลิปนี้สนับสนุนโดย MONOWHEEL ครับ สวัสดีครับผมเคยครับ และในคลิปนี้นะครับเราก็จะออกมารีวิว scooter ไฟฟ้ากันบ้าง โดยสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Segway ZT3 Pro ก็จะเป็น scooter ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อเน้นการลุยแบบออฟโรดสามารถขับขี่ได้ทุกสภาพพื้นผิวถนน ก็คือเราจะนำสกูตเตอร์ตัวนี้ไปขับในหมู่บ้าน หรือจะพกตัวสกูตเตอร์ใส่ไว้ท้ายรถ แล้วนำไปขับสำรวจเส้นทางตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แบบผมก็ได้ ก็เรียกว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่ทำให้ผมท่องเที่ยวได้สนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ใช้งานเจ้าตัว Segway ZT3 Pro ตัวนี้มาประมาณ 2 เดือนกว่าๆแล้ว ในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเล่าประสบการณ์การใช้งาน รวมไปถึงตอนท้ายคลิปก็จะมีการใช้งานจริงของสกูตเตอร์ตัวนี้ด้วย ใครที่กำลังสนใจ scooter ไฟฟ้ารุ่นนี้อยู่ก็รอชมรีวิวกันได้เลยนะครับสำหรับตัว scooter segway ZT3 Pro ตัวนี้ก็จะมีราคาวางขายอยู่ที่ 42,900 บาท แล้วก็จะมีสีนี้ให้เลือกซื้อสีเดียวเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากทดสอบใช้งานสินค้าจริง ก็สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่าย หรือจะเดินทางไปทดสอบที่ MONOWHEEL Headquarter ที่จะอยู่ตรงซอยจุฬา 28 กันได้ เพราะที่นั่นก็จะมีให้เราทดสอบตัวสกูตเตอร์ของ Segway กับ ninebot ทุกรุ่นเลยนะครับวันแรกที่สินค้ามาส่งที่บ้านของผมเนี่ยอันนี้ตัวแพ็กเกจของเขาก็มีขนาดใหญ่ใช้ได้เลย และวิธีการติดตั้งตัว Segway ZT3 Pro เนี่ยก็ทำได้ง่ายมากๆ ก็คือให้เรานำน็อตทั้ง 4 ตัวมาติดตั้งตัว Handle เข้ากับตัวคอของสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่น หลังจากนั้นเราจำเป็นต้องเสียบชาร์จไฟตัวสกูตเตอร์และต้องใช้แอปพลิเคชัน Segway Mobility เชื่อมต่อให้รู้จักกับตัวสกูตเตอร์ก่อน เพื่อที่จะทำการ activate ตัวสกูตเตอร์อัปเดตเฟิร์มแวร์ตั้งค่า และเราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือในการล็อกและปลดล็อกตัวสกูตเตอร์ผ่านระบบบลูทูธระยะไกลได้ด้วย ตรงนี้ตัวสกูตเตอร์ของเราก็จะมีความปลอดภัยขึ้นมากๆ ตัวแอปพลิเคชันก็รองรับทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS ทั้ง 2 แบบเลย เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะใช้งานตัวสกูตเตอร์ Segway ZT3 Pro ตัวนี้ได้แล้ว ก็เป็นขั้นตอนที่ง่ายมากๆนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเจ้าตัว Segway ZT3 Pro ตัวนี้กันนะครับเวลาที่เราใส่ตัวสกูตเตอร์ไว้ในรถเนี่ยขนาดของมันก็จะมีขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็วิธีการนำตัวสกูตเตอร์ลงจากรถเนี่ยเราก็สามารถนำลง คนเดียวได้ นี่นะครับ ซึ่งตัวสกูตเตอร์อย่างเดียวเนี่ยก็จะมีน้ำหนักประมาณ 30 กิโลกรัมเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ที่มีน้ำหนักประมาณหนึ่งเลยเวลาเราถือคนเดียวเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายที่มีความแข็งแรงก็ถือได้นะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงผมว่าอันนี้ก็จะยกลำบากตัวสกูตเตอร์ก็จะมีระบบล็อกแบบพับแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งเวลาที่เราดึงแบบนี้เนี่ยมันจะไม่หลุดนะแต่ว่าถ้าเราจะปลดล็อกเนี่ยก็ให้เราดันลงแล้วก็กดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็พอเราพับตัว คอมันขึ้นมาเนี่ยตัวนี้เขาก็จะมีตัวล็อกแบบ2ชั้นนะครับก็คือมันจะมีระบบ safety ตัวหนึ่งนะเนี่ยคือถ้าเราโยกมันจะไม่สามารถปลดล็อกคอตัวนี้ได้นะครับเราต้องกดลงไปนิดนึงถึงจะปลดล็อกกลับมาได้นะแล้วก็ถ้าเราจะล็อกเนี่ยเราสามารถกดแล้วก็ล็อกตัวคอแบบนี้ได้เลยนะครับโอเคแล้วก็พอเรากางตัวสกูตเตอร์มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยความสูงก็จะสูงประมาณ134เซนติเมตรนะครับอันนี้ส่วนสูงผมก็จะสูงประมาณ175เซนติเมตรอันนี้ก็จะเป็นสกูตเตอร์ที่เหมาะกับคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปแล้วก็อาจจะต้องมีทักษะในการขับขี่นิดนึงนะครับแต่ว่าตอนแรกที่ผมลองขับเจ้าตัว Segway ZT3 Pro ตัวนี้เนี่ยตอนแรกคิดว่าจะขับยากนะแต่ว่าพอไปลองขับแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เรียนรู้การขับได้แล้วตัวสกูตเตอร์ก็ขับได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพับ เก็บตัวขาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปลดล็อกด้านหน้า ดันลงไปแล้วก็ ให้ล็อกแบบนี้นะครับเราถึงจะยกตัวสกูตเตอร์ขึ้นมาได้เบื้องต้นมันก็มีน้ำหนักประมาณนึงนะวิธีการเก็บก็ ดัน แล้วก็ สามารถใส่รถไปได้แล้วนะครับ โอเคผมแล้วก็สำหรับตัว Segway ZT3 Pro เนี่ยก็จะมีหน้าตาที่ดูหล่อมากๆโดยตัวสกูตเตอร์เนี่ยเขาก็ได้ใช้เป็นสีเทาด้านตัดกับสีแดงอันนี้ก็จะมีความดุดันจริงๆนะครับและจุดที่ทำให้ตัว Segway ZT3 Pro ดูดีขึ้นไปอีกก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light ที่เป็นรูปตัว X ด้านหน้าตรงนี้ก็คือไม่ว่าเราจะขับขี่ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนตัวไฟ Daytime ก็จะติดขึ้นมาตลอดตัวไฟก็จะช่วยเพิ่มความเท่แล้วก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมากๆแล้วก็ถ้าเราต้องการขับขี่ในเวลาตอนกลางคืนเนี่ยด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นไฟ LED ที่สามารถส่องแสงสว่างตอนกลางคืนได้ด้วยโดยเราสามารถกดเปิดไฟด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตัวไฟมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เวลาที่เราเบรกเนี่ยด้านท้ายตัวสกูตเตอร์ก็จะมีไฟเบรกที่จะสว่างทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนด้วยนะครับสเปคของตัว Segway ZT3 Pro ก็จะทำความเร็วได้สูงสุดถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะมีมอเตอร์แบบ High Torque ที่จะมีกำลังสูงถึง 1,600 วัตต์ก็คือตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเปิด Boost Mode ได้ในแอปพลิเคชันเพื่อเพิ่มอัตราการเร่งให้ตัวสกูตเตอร์ออกตัวอย่างรวดเร็วได้ด้วยแต่ว่าตอนที่เราเปิดใช้งาน Boost Mode ถ้าเราบิดแรงๆเนี่ยมันก็จะยกหน้าเลยนะครับตอนใช้งานโหมดนี้ก็ระวังกันด้วยและตัว ZT3 Pro ก็จะสามารถขับขึ้นทางชันที่มีความลาดเอียงได้ถึง 25% แล้วก็ที่ด้านใต้ของตัวสกูตเตอร์เนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโดยตัว Segway ZT3 Pro ก็จะวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นสเปคของ Eco Mode แล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็น Sport Mode ระยะทางก็จะลดลงมาเป็น 50 กิโลเมตรแต่ก็ยังถือว่าขับได้ไกลอยู่ แล้วก็ในแพ็กเกจเขาจะแถมตัวอะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟบ้านมาให้ด้วย โดยเราสามารถเสียบชาร์จไฟผ่านรูตรงนี้ได้เลย แล้วก็การชาร์จก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 ชั่วโมง ถึงจะชาร์จแบตได้เต็ม และถ้าเราชาร์จไว้เพียง 30 นาที ก็จะวิ่งได้ไกลถึง 10 กิโลเมตรเลย ผมว่าก็เป็นสกูตเตอร์ที่ชาร์จได้ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ผมออกมาเที่ยวเนี่ย ผมก็จะพกตัว power station ที่เป็นตัว EcoFlow River 2 Pro มาไว้สำหรับชาร์จตัว ZT3 Pro ได้ตลอดด้วยนะครับ ก็คือตรงนี้ผมสามารถนำตัวสกูตเตอร์ไปเที่ยวกับผมได้ทุกที่ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีไฟบ้านสำหรับชาร์จก็ได้นะครับ เพราะว่าผมสามารถชาร์จกับตัว power station ได้เลย แล้วก็ตัวสกูตเตอร์นะครับก็จะกันน้ำได้ในระดับ IPX5 ก็คือเราสามารถฉีดล้างกับน้ำเบาๆ หรือจะขับผ่านในน้ำเล็กๆก็ได้ ส่วนตัวแบตเตอรี่ก็จะกันน้ำได้ในระดับ IPX7 สำหรับตัวสกูตเตอร์ Segway ZT3 Pro ก็จะเป็นสกูตเตอร์แบบยืน หรือตรงนี้นะครับเราจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เป็นเบาะนั่ง แล้วก็ทำการยึดไว้ที่ตัวแป้นยืนด้านล่างตรงนี้ได้ โดยตัวแป้นยืนนะครับก็จะเป็นพื้นยางกันลื่นที่จะมีขนาดกว้างถึง 70 เซนติเมตรและสามารถรองรับน้ำหนักได้มากสุดที่ 120 กิโลกรัม ลักษณะการยืนนะครับถ้าเราใช้ความเร็วต่ำเราสามารถยืนแบบ 2 เท้าชิดกันก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องใช้ความเร็วสูงที่ด้านท้ายตัวสกูตเตอร์ก็จะมีแป้นให้เรานำเท้าอีกข้างไปเหยียบ โดยตรงนี้นะครับผมก็แนะนำให้งอเข่าทั้งสองข้าง แล้วก็ย่อตัวลง เราก็จะคุมตัวสกูตเตอร์ได้ง่ายมากขึ้น ตัว handle ของเขานะครับก็จะมีการออกแบบเป็นทรงโค้ง เพื่อช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่ ตรงกลางนะครับก็จะมีหน้าจอ LED ขนาด 3 นิ้ว สามารถแสดงข้อมูลการทำงานของตัวสกูตเตอร์แบบเรียลไทม์ตอนแดดแรงๆตัวหน้าจอก็มีความสว่าง แล้วก็มองเห็นได้ง่ายมากๆ ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มควบคุมตัวสกูตเตอร์มาให้ทั้งหมด 5 ปุ่ม ถ้ากดขึ้นก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดการขับขี่ แล้วก็ถ้าเรากดลงค้างไว้ ก็จะเป็นการเปิดปิดตัวสกูตเตอร์ และปุ่มนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดไฟด้านหน้าได้ด้วย แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นการเปิดปิดไฟเลี้ยว ถ้ากดค้างก็จะเป็นการเปิดไฟฉุกเฉิน แต่ที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงปลายแฮนด์ของทั้งสองฝั่ง อันนี้เขาก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของปลายแฮนด์เลย แล้วก็คนที่ขับขี่ยานพาหนะตามหลังเราเนี่ยก็จะเห็นไฟเลี้ยวได้อย่างชัดเจนมากๆด้วย ส่วนปุ่มซ้ายสุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม custom ที่เราสามารถตั้งค่าปุ่มลัดได้ทั้งหมด 4 แบบ แล้วก็ด้วยความเป็น scooter ไฟฟ้านะครับตอนขับขี่มันก็จะมีเสียงที่เงียบมากๆ หรือว่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ ทาง Segway เนี่ยเขาก็จะให้กริ่งมาด้วยนะนี่ เราสามารถกดแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ส่วนตัวผมอยากให้เขาทำเป็นเสียงแตรเบาๆมากกว่า เพราะว่าเสียงกริ่งก็จะทำให้สกูตเตอร์ดูไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะ เนี่ยเวลาเราขับไปแล้วแบบด้วยหน้าตาของสกูตเตอร์ที่มันมีความสวยดุดันเนี่ย มันจะดูเหมือนจักรยานบ้านๆมากไปหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นกริ่งที่ ค่อนข้างดังเลยนะ เนี่ย แล้วก็ที่ด้านหลังของตัว handle เนี่ย ฝั่งซ้ายก็จะเป็นเบรกหลัง แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเบรกหน้า แล้วก็ถัดมาที่ฝั่งขวาของตัว handle นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมความเร็วของสกูตเตอร์ โดยเราสามารถกดเพื่อคุมความเร็ว หรือว่าจะใช้การบิดแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าการกดมันก็จะทำให้เราขับขี่ได้ง่ายกว่านะครับ มันจะคุมความเร็วได้ดีนะ แต่ว่าถ้าเราบิดเนี่ยมันจะ มีความหนืดระหว่างตัว handle ติดมือมาด้วย แล้วก็ตัวแฮนด์จับของเขาเนี่ยก็มีความหนึบมากๆ อันนี้ก็จับถนัดไม่มีหลุดมือแน่นอนนะครับส่วนตัว body ของ Segway ZT3 Pro นะครับเขาก็จะมีการดีไซน์ออกแบบให้ตัวคอของสกูตเตอร์เนี่ยเอียงเข้าหาคนขับประมาณ 74 องศา ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มความ stable ในการขับขี่ อย่างเช่นสถานการณ์ที่เราต้องใช้ความเร็วสูง หรืออย่างพวกทางต่างระดับสูงๆ ก็ผ่านไปได้แบบสบายๆเลย ตัวคอของสกูตเตอร์ก็มีความแข็งแรงมากๆ แล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมี hook ให้เราเกี่ยวแขวนของได้ด้วย อันนี้ผมก็ชอบขับออกไปเซเว่นแล้วก็แขวนพวกถุงกับข้าว เราก็สามารถแขวนได้โดยที่น้ำหนักมันก็จะไม่ไปถ่วงการขับขี่ของเราด้วย อันนี้ทาง Segway เขาก็ออกแบบมาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านบนของคอสกูตเตอร์เนี่ย ตรงนี้เราสามารถปลดล็อกตัวล็อก แล้วก็แขวนของที่ไม่ได้มีน้ำหนักมากไว้ตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ช่วงล่างของตัว Segway ZT3 Pro นะครับเขาก็จะใช้เป็นยางออฟโรดขนาด 11 นิ้ว อันนี้ผมก็ไปขับมาหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนดำพื้นที่เป็นแบบหินกรวด หรือว่าจะเป็นพื้นดินทรายที่จะมีความขรุขระยางตัวนี้ก็ไปได้ทุกที่เลยนะครับยางตัวนี้นะครับเราสามารถเติมลมยางที่ด้านข้างตัวยางได้ แต่ว่าตัวยางจะไม่มียางในนะครับแล้วก็เวลาที่ยางรั่วนะครับ อันนี้เราสามารถยกตัวสกูตเตอร์ไปให้ร้านยางทำการแทงตัวหนอนได้เลย หรือว่าเราจะยกตัวสกูตเตอร์ไปที่ศูนย์ MONOWHEEL เพื่อให้เจ้าหน้าที่จัดการให้ก็ได้ แล้วก็ที่ล้อด้านหน้านะครับก็จะมีเป็นโช้คคู่มาให้ 2 ตัว ส่วนล้อด้านหลังก็จะเป็นโช้คแบบสปริงที่จะช่วยรองรับแรงกระแทกได้ดีมากๆ อันนี้ผมก็ลองไปขับขี่มาแทบทุกสภาพพื้นผิวเลยนะครับ ถ้าเป็นถนนดำอย่างถนนคอนกรีตหรือว่าถนนยางมะตอยเนี่ยก็จะขับได้นุ่มแล้วก็รู้สึกดีมากๆ แต่ตรงนี้ผมก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่าหมู่บ้านใครที่มีผิวถนนที่เป็นแบบขรุขระหรือว่ามีหลุมเยอะๆเนี่ยตอนขับขี่เราก็จะรู้สึกหัวสั่นกันนิดนึง แต่ว่าก็แน่นอนนะครับว่าถ้าไม่มีโช้คหน้ากับโช้คหลังช่วย เราก็จะรู้สึกถึงความสั่นมากๆ ตัวโช้คก็ช่วยได้เยอะเลย แล้วก็ที่ตัวล้อหน้ากับล้อหลังก็จะมีระบบ Dual Brake ที่ได้ใช้เป็น Disc Brake ทั้ง 2 ล้อ แต่ว่าที่ล้อหลังก็จะมีการเพิ่มระบบเบรกไฟฟ้ามาให้ด้วย ตอนเบรกตัวสกูตเตอร์ก็ทำได้ดีมากๆ แล้วก็ในรุ่น Segway ZT3 Pro เนี่ยก็จะมีระบบ Traction Control เพื่อควบคุมไม่ให้เกิดอาการล้อฟรีในขณะขับขี่ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเปิดระบบนี้ได้ในแอปพลิเคชัน Segway และนอกจากนี้นะครับสกูตเตอร์รุ่นนี้ก็จะมีระบบ Air Lock ที่เราสามารถล็อกและปลดล็อกตัวสกูตเตอร์เมื่ออยู่ใกล้หรือห่างออกจากตัวเครื่องได้ โดยตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไป setting ระยะห่างได้ด้วย ก็จะเป็นการใช้ระบบบลูทูธจากโทรศัพท์มือถือเพื่อปลดล็อกการทำงานของตัวสกูตเตอร์ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือในตัว Segway ZT3 Pro ก็จะรองรับ Apple Find My มี GPS สามารถบอกตำแหน่งของตัวสกูตเตอร์ได้ เราก็ไม่ต้องกลัวตัวสกูตเตอร์หายเลย เพราะว่าถ้าโดนขโมยไป เราก็สามารถตามเจอได้ง่ายๆเลย โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปขับใช้งานจริงเจ้าตัว Segway ZT3 Pro ตัวนี้กันนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาใช้งานจริงเจ้าตัว Segway ZT3 Pro ให้ทุกคนดูกันนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะแนะนำตัวแอปพลิเคชันของ Segway เขาก่อนนะครับ ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Segway Mobility นะครับ พอเข้ามาด้านในแล้วเนี่ยทางด้านซ้ายบนของหน้าจอนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาจะบอกระยะทางในการวิ่งได้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเราใช้โหมดนี้แล้วจะวิ่งได้ไกลสูงสุดเท่าไหร่ โดยตอนนี้เนี่ยด้านบนก็จะเขียนว่าตัว S ก็คือจะเป็น Sport Mode ก็จะวิ่งได้ไกล 50 กิโลเมตร แต่ว่าตรงนี้นะครับถ้าเราเปลี่ยนไปเป็นโหมดอื่นเนี่ยอย่างตัว E ก็คือ Eco Mode เราจะวิ่งได้ไกลเป็น 70 กิโลเมตร อันนี้ก็ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นตัว D ก็จะ 56 กิโลเมตรถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะบอก dashboard ก็คือมันจะบอกการทำงานของตัว scooter Segway ZT3 Pro นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังกินไฟอยู่ที่กี่วัตต์เนี่ยจะบอกข้อมูลทุกอย่างในนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันกับตัวสกูตเตอร์ผ่านระบบบลูทูธเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถสั่งเปิดปิดตัวสกูตเตอร์ระยะไกลได้ด้วยนะครับนี่ตอนนี้ผมก็สั่งปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราสไลด์ ก็จะเป็นการสั่งเปิดตัวสกูตเตอร์นั่นเอง ถัดมาด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็น setting นะครับ โดยตัว setting ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว lock function นะ ใน lock function เนี่ยถ้าเราปิด เอาไว้นะครับ เราจะสามารถกดเปิดปิดตัวสกูตเตอร์ โดยที่ตัวสกูตเตอร์เนี่ยมันจะไม่มีระบบล็อกให้เรานะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ตัวสกูตเตอร์ของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นเนี่ย เราก็กดเปิดโหมด lock function แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าเขาจะมีตัวล็อกให้เราเลือกใช้งาน 2 แบบนะครับ ก็คือถ้าเรากดเข้าไปใน code lock เนี่ย ก็จะเป็นการปลดล็อกโดยใช้ตัวเลขนะครับ ถ้ากด next ไปเราก็สามารถตั้งได้นะครับ สมมติว่า 1 2 1 2 ทีนี้เนี่ยเวลาตอนเรา เปิดเครื่องโดยที่ไม่ได้มีระบบบลูทูธเราก็จะมากดขึ้นกดลงเพื่อเลือกตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวล็อกด้านล่างที่เขียนว่า pattern code lock ก็คือเราจะกดเป็นแบบรหัสขึ้นขึ้นลงลงอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้เราก็จะตั้งได้ทั้งหมด 8 ตัวเลยนะครับ แต่ว่าขั้นต่ำก็คือ 4 ตัวนะ แล้วก็อีกระบบที่น่าสนใจก็คือจะเป็นตัว Air Lock นะครับ ก็คือในโหมดนี้เนี่ยเราสามารถตั้งค่าให้โทรศัพท์มือถือของเราเป็นกุญแจในการปลดล็อกตัว scooter Segway ZT3 Pro ตัวนี้ได้ ในนี้เนี่ยก็จะมีให้เราปรับตัว sensitivity ด้วยนะว่าจะให้ตัวโทรศัพท์มือถือปลดล็อกตัวสกูตเตอร์ไกลแค่ไหนนะครับ ถ้าเราตั้งใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยวจะ เดินเข้ามา ตัวนี้ผมก็จะเปิดตัว sensing reminder ก็คือมันจะมีไฟแจ้งเตือนเราทุกครั้งที่เข้ามาใกล้ตัวสกูตเตอร์นะครับ โดยตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ถือตัวโทรศัพท์เข้ามา เราก็จะไม่สามารถปลดล็อกตัวสกูตเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถใช้ตัว pattern lock ที่เราสามารถให้คนในบ้านเนี่ยใช้งานตัวสกูตเตอร์ตัวนี้นอกจากเราได้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกคนในบ้านนะว่ารหัสมันคืออะไรนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะปิดระบบบลูทูธดูนะ สมมติผมไม่มีบลูทูธเนี่ย เวลาผมเข้ามาที่ตัวสกูตเตอร์นะครับ ผมก็จะกดปลดล็อกไม่ได้นะ หน้าจอตรงนี้เนี่ยมันก็จะล็อกเอาไว้นะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเราตั้งเป็นตัวเลขเนี่ย เราก็ต้องกด 1 2 โอเค ตอนนี้เราก็จะปลดล็อกใช้งานตัวสกูตเตอร์ได้แล้ว แล้วก็ถ้าเราปิดตัวสกูตเตอร์แล้วเปิดระบบบลูทูธเนี่ย เราจะใช้ระบบ Air Lock ได้นะครับ โดยเวลาเราเดินเข้ามาใกล้ๆตัวสกูตเตอร์เนี่ย เราก็จะกดปุ่มเปิดเครื่องครั้งเดียว แล้วก็สามารถขับตัวสกูตเตอร์ใช้งานได้เลย อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกของตัว Segway ZT3 Pro นะครับ แล้วก็เมนูถัดมาเนี่ยจะเป็นตัว Locating Vehicle Find My นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชัน Apple Find My เพื่อติดตาม tracking ตัว ZT3 Pro ได้ ก็คือให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Find My แล้วก็ทำการ add ตัวสกูตเตอร์เข้ามาที่ แอปพลิเคชัน Find My เราก็จะสามารถหาตำแหน่งตัวสกูตเตอร์ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวสกูตเตอร์หายเลยนะครับ ถ้าเรานำสกูตเตอร์ออกไปเซเว่นหรือว่าเราจะเอาออกไปใช้งานในเมืองนอกสถานที่เนี่ย เราก็สามารถตามเจอได้อย่างแน่นอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Auto Power Off ก็คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานกี่นาที จะให้ตัวสกูตเตอร์มันปิดเครื่องให้อัตโนมัติ แล้วก็ในนี้ก็จะมีตัว traction control ให้เราเปิดปิดได้ด้วย ถ้าใครต้องการความปลอดภัยเนี่ยก็ให้เปิดตัว traction control ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดตัว Park on Slope เนี่ยก็คือเราสามารถกดเบรกที่ตัวสกูตเตอร์ค้างเอาไว้ แล้วก็ตัวสกูตเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปตัว H นะครับ ตรงนี้ก็คือเราสามารถจอดบนทางลาดชันได้นะครับนี่ก็จะสังเกตว่าตัวสกูตเตอร์ถ้าดันไปหน้าไปหลังเนี่ยมันจะไม่ไปไหนเลย แล้วก็ Quick Feature ก็คือเราสามารถเข้ามา Setting Custom ปุ่มต่างๆ ที่เราจะใช้งานย้ายปุ่มได้หมดเลย Choose Speed Mode แล้วก็ในโหมดนี้เนี่ยเราสามารถเปิดปิดการใช้งานโหมดต่างๆ ในหน้าจอในนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราปิดตัว D แล้วก็ปิด Walk เนี่ยในหน้าจอก็จะมีแต่ Eco Mode แล้วก็จะมี Sport Mode ให้เลือกใช้ โอเคแล้วก็แต่ละโหมดเนี่ยเราสามารถเข้ามา Custom ความเร็วได้นะครับว่าถ้าเราเปิดใช้งาน Eco Mode เนี่ย มันก็จะ Maximum ได้สูงสุดที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ถ้าเป็น Drive Mode ก็จะได้สูงสุดที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้ Sport Mode แล้วต้องการปลดล็อกความเร็วที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เราต้องเข้ามาที่เมนูด้านล่างสุดก่อน นี่เราต้องมากดที่ Vehicle Location แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Thailand นี่อัปเดตตรงนี้เป็น Thailand ปุ๊บ เราก็จะเข้ามาที่ตัวโหมด Speed แล้วก็จะเจอตัวปลดล็อก 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ในนี้เราสามารถเปิด Boost Mode ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเลือก Start Speed ได้นะครับว่าเราจะให้ตัวสกูตเตอร์ทำงานที่ speed เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ตั้งไว้เป็น0ก็คือ เวลาที่ผมจะใช้งานเนี่ย ผมก็สามารถกดคันเร่งแล้วก็ตัวสกูตเตอร์มันก็พร้อมขับออกไปได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าผมตั้งเป็น 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เวลาผมกดคันเร่งลงไปเนี่ย ตัวสกูตเตอร์มันจะยังไม่ทำงานนะครับ อันนี้ผมต้อง เข็นให้มีความเร็ว 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วมันถึงจะ ทำงานได้นะครับ แต่ว่าผมจะเปิดเอาไว้ที่ 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ต่อไปก็จะเป็น Energy Recovery นะครับ ก็คือการ regen ไฟกลับมาที่ตัวมอเตอร์ได้ ใครไม่อยากให้ตัวมอเตอร์มันหน่วงมากเนี่ย ก็ปรับเป็น weak เอาไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น Brake Priority แล้วก็ถัดมาที่เมนู Custom Button นะครับ ก็คือเราสามารถ Custom ปุ่มตัวนี้ได้ว่าเราจะกดแล้วจะเป็น Park Mode เป็น Automatic Hill Hold Walk Mode หรือว่า Emergency Flash นะครับ ก็ตั้งได้หมดเลยนะ ถ้ากด Emergency Flash ก็คือกดปุ่มนี้มันจะเป็นไฟฉุกเฉินขึ้นแบบนี้ แล้วก็ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่ม P นะ นี่จะเป็นการ parking ก็คือเราจะไม่สามารถกดคันเร่งได้นะครับ เราต้องกดปุ่มนี้ก่อนทุกครั้ง เราถึงจะใช้ ตัวสกูตเตอร์ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น Sound Effect ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดเสียงไฟเลี้ยวได้นะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเรากดไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะมีเสียงแบบนี้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถกดปิด เวลาเรากดไฟเลี้ยวมันก็จะมีแค่ไฟเลี้ยวขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว device info ก็จะบอกข้อมูลของตัว scooter segway ZT3 Pro นะครับ ตอนนี้ผมก็ขับตัว Segway ZT3 Pro มาประมาณ 75 กิโลเมตรแล้ว ในนี้ก็จะมีบอกการทำงานหมดเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้ามาอัปเดตเฟิร์มแวร์ในนี้ได้ด้วย การตั้งค่าตัวสกูตเตอร์กับแอปพลิเคชัน Segway ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีขาตั้งมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะขับใช้งานตัว scooter segway ZT3 Pro เนี่ย เราก็สามารถกดปุ่มด้านบนตรงนี้เพื่อเลือกโหมดได้นะครับ นี่ก็จะมีเป็น ผมก็จะตั้งไว้เป็น Eco กับ Sport Mode นะ แล้วตรงนี้มันก็จะตั้งเป็น Park เอาไว้ตลอดนะครับ เราต้องกดเบรกทีหนึ่งถึงจะขับขี่ได้นะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าเราขับในความเร็วต่ำเนี่ย เราสามารถเหยียบแค่ 2 เท้าแบบนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าเราใช้ความเร็วสูงก็แนะนำให้เอาเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปเหยียบด้านหลังนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ข้างที่ถนัดเนี่ยมาเหยียบตรงแป้นด้านหลังตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปขับใช้งานกันนะครับตัว ZT3 Pro เนี่ยเราก็สามารถขับตามผิวถนนได้ทุกแบบเลยนะครับ นี่ด้านหน้าเราก็จะเป็นผิวถนนที่เป็นทางลูกรังนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ที่เราจะขับได้นุ่มที่สุดนะครับ ก็จะเป็นพื้นคอนกรีตหรือว่าพื้นถนนดำแบบนี้นะ เนี่ยมันจะขับได้ smooth มากๆนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราขับขี่เนี่ย ผมแนะนำให้เรางอเข่าด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ความเร็วนะ แนะนำให้เรางอเข่าเนี่ย แล้วเราก็จะสามารถใช้ความเร็วได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะขับไปทางนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ความเร็วนิดนึง แต่ว่าไม่รู้ว่าในหน้าจอจะเห็นหรือเปล่านะครับ ว่าตอนนี้ผมกดความเร็วไปที่เท่าไหร่นะ ตอนนี้จะอยู่ที่ 22 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ใช้ sport mode นะครับ เดี๋ยวผมจะกดยาวเลยนะนี่แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วสูงสุดของตัว Segway ZT3 Pro แล้วนะครับทำความเร็วได้ดีมากๆ เราก็เปิดไฟเลี้ยว แล้วก็วนกลับครับ อันนี้ผมก็ชอบไฟเลี้ยวของเขามากนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเราใช้เป็น Eco Mode เนี่ย เวลาเรากดสุดก็จะได้สูงสุดที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือกดสุดแล้วนะ แล้วก็เราจะบิดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าผมว่าตอนบิดเนี่ยมันจะหนืดๆนิดนึงนะครับ มันจะไม่ค่อยถนัดนะ ผมก็เลยชอบแบบการกดมากกว่า แล้วก็ถ้าเราต้องการกดเปิดไฟหน้าเนี่ย เราก็กดปุ่มด้านล่างครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เปิดใช้งานตอนกลางคืนกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปขับทางหินกรวดกันบ้างนะครับ นี่ feeling การขับบนทางหินกรวดก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีความสั่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าสั่นน้อยมากนะนี่ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเลนไปขับ บน ทางที่เป็น ดินทรายหรือว่าพวกหญ้าแบบนี้ได้เลยนะครับพวกหลุมพวกอะไรก็ไปได้หมดเลยล่ะ นี่ ขับง่ายมากนะครับ ขับง่ายแล้วก็ขับแบบสนุกมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนเราขับขี่ตัว scooter segway ZT3 Pro เนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้เราขับมือเดียวนะครับเพราะว่าเราจะคุม ตัวสกูตเตอร์ได้ยากมากๆนะครับก็ให้แนะนำให้เราคุม ตัวสกูตเตอร์2มือแบบนี้ตลอดนะ เราก็สามารถไปพวก ทางแบบนี้ได้หมดเลย เนี่ย หลุมบ่อก็ไปได้หมดนะครับ อันนี้คือชอบมากมันทำให้ผมแบบ ขับสนุกมากนะ ไปได้หมด โอเคก็สำหรับการขับขี่ตัว Segway ZT3 Pro ก็จะ ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าครั้งแรกที่ผมขับเนี่ยก็รู้สึกเก่งๆนะครับแต่ว่าอันนี้ลองขับแค่วันเดียวก็ ขับชินขับถนัดแล้วนะครับไม่ได้ยากนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันขับยากแต่ว่าเราต้องรู้ว่า มันมีวงเลี้ยวที่ต้องใช้วงเลี้ยวที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองขับ ใช้งานจริง บนเขาพระยาเดินธงกันนะครับว่าตัว scooter segway ZT3 Pro เนี่ยมันจะขับขึ้นเขาที่เป็นทางชันๆได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะ โอเคครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขับใช้งานจริงเจ้าตัว Segway ZT3 Pro ตัวนี้กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องใส่อุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองขับตัวสกูตเตอร์ที่จะเป็น ในรูปแบบของทางชันขึ้นเขานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาพระยาเดินธงแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีรถนะครับเดี๋ยวจะขับ ไต่ทางชันไปเนี่ยประมาณน่าจะ 1-2 กิโลนะครับระยะทางนะเราจะได้ดูว่าตัว Segway ZT3 Pro เนี่ยมันสามารถไต่ทางชันได้ดีมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าทาง Segway เนี่ยเขาก็เคลมเอาไว้ว่าตัว ZT3 Pro เนี่ยสามารถไต่ทางชันที่มีความลาดเอียงได้ถึง 25% เลยเมื่อกี้ผมก็ไปลอง test การขี่ขึ้นทางชันแบบ 25% มาแล้วนะครับแต่ว่าทางแถวนี้เนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณเมื่อกี้ผมลองน่าจะประมาณ15องศานะครับประมาณ นี้นะพอขึ้นไปอีกมันจะชันกว่านี้นะเดี๋ยวผมจะเปิดไฟฉุกเฉินไว้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็จะขับไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเรากด เบรกค้างเอาไว้เนี่ยมันจะขึ้นตัว H นะครับก็คือตัวสกูตเตอร์เนี่ยมันจะไม่ไหลนะถ้าเป็นทางลาดเอียงแบบนี้มันจะเป็นการโฮตัวสกูตเตอร์เอาไว้นะครับแต่ว่าถ้าเรากดเบรกหนึ่งครั้ง มันก็จะปลดล็อก แล้วก็ตัวสกูตเตอร์ก็ ไหลแบบนี้ได้เลยนะครับโอเค โอเค แล้วก็ ตัว Segway ZT3 Pro เนี่ย ก็จะมีโหมดให้เราเลือกใช้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว Sport Mode นะ เพื่อที่จะให้ตัวสกูตเตอร์เนี่ยมันมีแรงส่งเยอะๆนะครับ นี่ตอนนี้ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ถ้าผมกดสุดปุ๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวสกูตเตอร์มันจะ เร็วได้สุดๆแค่ไหน อันนี้ด้านหน้าก็ชันมากนะครับเนี่ยข้างหน้านะ ตอนนี้ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวน่าจะความเร็วลดลง อันนี้กดสุดแล้วนะ 25เนี่ย นี่เป็นไง ตัวหน้าจอของ Segway ZT3 Pro เนี่ย ก็จะดูชัดมากๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะ แล้วก็วิธีการยืนของเรานะครับ นี่ ถ้าเราใช้ความเร็วเนี่ย ผมก็แนะนำให้ ยืน สองเท้าแบบนี้นะครับ แล้วก็งอเข่าลงนะ เพราะว่าเราจะได้ทรงตัวได้ดีมากขึ้นนะครับนี่ มันก็จะทรงตัวขยับซ้ายขวาได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวมอเตอร์เนี่ย มันจะมีความ heat หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวกดขึ้นยาวๆเลยนะ ตรงนี้ทางชันก็น่าจะประมาณ 10% ได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่เคยมาที่นี่เนี่ยก็จะทราบมาดีนะครับ ว่ามันจะเป็นทางชันตลอดทางเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ที่ขับมาเบื้องต้นนะครับ ตัว Segway ZT3 Pro เนี่ย มันก็เหมือนไปได้เรื่อยๆนะ เนี่ย ใช้ความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้เหมือนจะช้าลงแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ โอเค ตอนนี้ความเร็วก็อยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ กดสุดเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนตอนนี้มอเตอร์ จะร้อนแล้วก็จะขึ้นได้ช้าลงนะครับ นี่อันนี้ก็มาทดสอบให้ดูนะครับ เผื่อใครจะแบบเอามาขึ้นทางชันมากๆ แบบผมนะ แล้วก็ถ้าทางที่มันไม่ชันปุ๊บ ความเร็วกลับมาเป็นปกตินะครับ นี่จะสังเกตว่าด้านหน้าเราจะไม่ชันนะ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นนะครับ 20 21 โอเค ก็เหมือนตัว Segway ZT3 Pro เนี่ยเขาจะ ทำการ คำนวณให้นะว่าถ้าเราใช้กำลังมอเตอร์ แรงเกินไป มันก็จะเบาให้ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเครื่องมัน heat นะกำลังมอเตอร์เนี่ยมันก็จะไม่ได้แรงเหมือนตอนที่เราแบบเพิ่งขับใหม่ๆนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะวิ่งมาสุด เท่านี้พอนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็น ทางคอนกรีตแหละ เมื่อกี้แบตเตอรี่นะครับลดไป 2 ขีดเลยนะ พอขับขึ้นทางชันแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 10 ขีดนะ เมื่อกี้ขึ้นมาคือลด 2 ขีด ก็ถือว่าใช้แบตไปค่อนข้างเยอะนะครับ
โอเคครับผม และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิว scooter segway ZT3 Pro ตัวนี้เลยสำหรับใครที่สนใจสกูตเตอร์รุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ YouTube Shopping หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel เขยหมิวด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ